สวัสดีครับเอ่อพอดีวันนี้ว่างฮะ เลยเข้ามาโรงงาน มาดูความคืบหน้า ของการทำงานของช่างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะงานที่รับมามีหลายตัวมากเลยเขาก็ท้าทายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ดูหลาย ๆ ตัวดูหลาย ๆ แนวคิดนะฮะ เผื่อใครสนใจจะใช้บริการยังไงก็ติดต่อได้นะครับ อ่าที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดเจ็ดแปดแปดห้าแปดห้า โทรมาสอบถามได้นะครับ โทรมาติดต่อกันได้นะครับ ลูกค้า เหมือนกันนะ รอติดผ้าเต็นท์ ครับ นี่ สีขาวสวยฮะ นะครับ ผ้าเนี่ยเป็นผ้า ripstop นะครับ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ งานตกแต่งของเราเนี่ยฮะ เห็นไหมเป็นงานไม้ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะฮะเอาเตียงเป็นไม้ ไม้ยาง หรือจะเอาเตียงเป็นไม้อัด ถ้าของเดิมๆของเราเนี่ย standard เป็นไม้อัดนะครับสิบมิล นะฮะ แต่ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาเปลี่ยน เขาต้องการเป็นไม้สนอย่างเงี้ยฮะทำได้ครับทำได้ รุ่นนี้เป็นของ Ford Wildtrak นะฮะตัวนี้เป็น Ford Wildtrak นี่ครับ ขายดีมาก นะวางบนขอบกระบะเลย สวยงามฮะเดี๋ยวผมพามาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ ข้างใน เห็นไหมฮะ นี่ผ้าเต็นท์ นะเอ็กลิป เรียบร้อยมีมุ้งมีทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมหมดเลย นะฮะแล้วก็มี ที่นั่งด้านข้างสองข้าง เห็นไหมฮะแล้วมีโต๊ะตัวกลางนี่ โต๊ะกลางที่ผมบอกเมื่อกี้ นี่ครับ ยกขึ้นมาใช้เสร็จแล้วก็พับลงไป นะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้ก็เวลาจะนอนก็ดึงออกมา ปึ๊บ อ่ะแล้วก็เบาะมาปูเราจะมีเบาะให้พร้อมนะครับ นี่ฮะมีเบาะ นี่ครับโครงสร้าง Camper Box นะฮะ ทั้งหมดเป็นอลูมิเนียม นะครับอลูมิเนียมร้อยเปอร์เซ็นต์รุ่นนี้เป็นรุ่นของ Ford Wildtrak อะตัวนี้จะเป็นตัวที่วางบนขอบกระบะนะครับ นี่ครับงานโครงสร้าง เห็นไหมครับ นี่ครับมีลิ้นชักเปิดได้ครับ อันนี้เอาวางบนพื้นกระบะนะฮะ พอเราเปิดฝาท้ายมาปุ๊บเราก็ดึงเลย เป็นลิ้นชักยาวเลยนี่ฮะ นี่สองข้าง เสร็จแล้วข้างบนเนี่ย ก็คือยังสามารถเปิดเป็นกล่องได้ ตรงนี้ ข้างในหยิบของจากในกระบะได้อีก นี่ฮะ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลิ้นชัก อันนี้วางในกระบะนะ แต่นี่มันวางกับพื้นเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างนี้เวลาเราเลิกใช้งานเราก็ปิด นี่ครับ เห็นไหมตัวนี้เป็น camper box ฮะ อันนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นทั่วไปนะครับ อันนี้ไม่ได้วางบนขอบกระบะนะ อันนี้จะเป็น camper box เลย อันนี้จะเป็นตัวที่แขวนนะครับ เดี๋ยวจะมีขายึดนะฮะ โครงสร้างทั้งหมดเป็นอลูมิเนียม ส่วนอันนี้โครงสร้างเนี่ย อันนี้เป็นโครงสร้างเป็นงานเหล็กฮะ นี่นะครับ แต่หลังคาจะเป็นอลูมิเนียมฮะเพื่อความเบา อันนี้เป็น camper box ที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะ รอติดตั้งผ้าเต็นท์นะครับ ของลูกค้าฮะนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งที่เรากำลังขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งกันเต็มระบบ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าอ่าให้เราขึ้นทั้งลำเลย เอารถมาให้เราเฉพาะหัวกับคัสซีเป็นรถปิกอัพหัวเดียวฮะ แล้วเราขึ้นให้ทั้งหมด อันนี้ก็เต็มระบบเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าผลงานจะออกมาเป็นไง เดี๋ยวผมรีเดี๋ยวทยอยรีวิวลงให้ดูเรื่อยๆนะฮะ เผื่อใครสนใจนี่ครับ ตัวนี้เป็นงานที่รอลูกค้าเหมือนกันนะ นี่รอหลังคานะครับ ชิ้นงานของเราจะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันนี่ครับ ข้างในยังไม่ได้ตกแต่งนะ ยังไม่เรียบร้อย ตัวนี้เป็นเป็นเตียงฮะ นี่ เตียงเวลาจะนอนเราก็ดึงออกมา เต็มระบบทุกอย่างครับ มีห้องน้ำนะครับ มีถังน้ำ มีเก็บเก็บแบตลิเธียม มีแอร์ มีตู้เย็น โอ้โห โจทย์เยอะมากฮะ มีที่นอนสองชั้นนะครับ นี่ครับ งานเป็นอลูมิเนียมทั้งหลัง เราก็เลยออกแบบให้ลูกค้า เดี๋ยวคอยชมนะว่าคันนี้เสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง และก็ความสมบูรณ์แบบขนาดไหน เป็นไงบ้างครับ พี่หนวดพาชมโรงงานนะฮะ ก็ยังไงขอฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะฮะ หรือคลิปที่พี่หนวดจะทำมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ